สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วครับ บ้านปราสาทเบ็ง มาถึงตะเวนครับ วันนี้มีซ้อม เขาเอิ้นซ้อมหยังเกาะ
ซ้อมความลับ
ซ้อมไลฟ์สดบ่
ซ้อมการแสดงในไลฟ์สดนี่นะคะ
มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน
สถานที่มื้อนี้สุดยอดครับ อยู่ในโรงเรียน
ตีไม่ออกเลย
ปราสาทเบ็ง
มีความลับ อ้า พ่อสิตะ
อ้าว พ่อชิตะ
พ่อชิตะ
ไม่ต้องรักกันขนาดนั้นพ่อ
มาแล้วครับ
ไม่ต้องมารักกันไม่ต้องมาจุ๊บปากกัน
พ่อชิตะ เมืองชุมแพ ร่วมเดินทาง
สิเอารถมาจุ๊บปากรถเธอน่ะ
แดดจ้าครับวันนี้ มาไว
สิตะนี่ใส่ที่ตก
สถานที่กว้างใหญ่ครับ สุดยอดครับสถานที่มื้อนี้ ทีมบ้านฮักนำมาครับ สวัสดีครับ เวทีกำลังตั้งครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมเวทีครับ มาเร็วหน่อยจักหน่อย เอาแม่หน่อยเฮ็ดหยังนั่น โกนหนวดบ่
โอ้ย
เอาคือไปโกนหนวด เอาไว้โกนเลยมันออกเลย
ผู้ชายบ่จักบ่ ถ้าเป็นผู้หญิงแล้ว เป็นผู้หญิงมันอ่อนแอ สิเป็นผู้ชายแล้ว
PNG นี่
สิเป็นมือซ้ายเหรอ
สิเป็นผู้ชายเหรอ
เฮ้ยแล้วมันอ่อน
ย่างลงไปว่าแม่นเต้าอบฮ้อนแฮง
อยู่ในรถนี่แหละ
เป็นผู้หญิงมันโดนเด้ เป็นผู้ชาย
หาคู่
เป็นผู้ชายดีกว่า
เดี๋ยวรอเพิ่น ผู้ใดสิเป็นคนอันนี้
เสียบุซ่าตัวนี้
คนซ้อมบ่
ผู้ชาย
แองจี้ว่าเสียงผู้ชายดี
เสียงซ่าตัวนี้ประมาณ
โอ้ยอย่าเฮ็ดแบบนั้น
เธอจะมาว่าฉันเป็นกระเทย
เขาอย่าสิมาว่าฉันไม่กระเทยดิ
ตับ
พอเขาบ่มัก
จับตีเขาเลยพอเข้าเขาหมักกระเทย
พอเขาบ่มักกระเทยถ้าจริงเมื่อวานเขาเป็นกระเทยบ่ได้เลย
โอ้บ่มักกระเทยแหละ เออ
ตะกี้พ่อหนูอีหลีตะกี้พ่อหนูบ่มักกระเทยอีหลีเลย
บ่พี่นี่ละมักละบ่
แล้วก็มักบ่มักเอ๊ะจังได๋เรามีลูกเป็นกระเทย
เรากำลังมายอมรับตอนหนูกลับมาอยู่บ้านแล้วเราก็ตาย
เรายอมรับเหรอแม่นบ่
เราตายแล้ว
เอา
ตาย
พอแต่เรายอมรับปุ๊บเราก็ตาย
กษัตริย์ให้เราสร้างกระเทยคือเก่าดีกว่าเนาะ
เราก็เรามันยอมรับได้ว่าลูกเป็นกระเทย
เราปรุงแล้ว
ตะกี้เรารับบ่ได้เลย
วันนี้สถานที่
ไม่อยากเห็นหอน
ใหญ่ครับ
ไม่อยากเห็นอีหลีหนูบ่เคยบอกเขาพอเลยเดี๋ยว
กว้างใหญ่สะดวกสบายเลยครับ
พ่อใหญ่อาชิตะ ปูสาดแล้ว
พอสิตาผู้สาว
หาแนวกินอีกทีน่ะ
บ่แม่นสิมีเมนูอิหยังอีกบ่
โอ้ยอย่าว่าปูสาดแล้วกินอีกบอก
อาทิตย์ เจ้า
มีบ่
เจ้าอ้วนย้อน
ซื้อก็ได้
แม่หูซื้อว่าแม่หิวข้าวแล้วพ่อแม่ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย
แม่น
หนูก็กิน
หนูยังไม่ได้กินข้าว
อีหลีนี่
หนูตื่นขึ้นมาหนูป้า
บ่ได้กินคือกัน
ปั๊บเลย
เฝ้าเพื่อนก็กำลัง
เลยกินกับทอง
เปล่าละพักกันเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านนั่น
บ่แม่นว่าสิ
ตื่นขึ้นมาบ่ายสอง
กินผัดเผ็ดปลาดุกวันนี้ก็
ผัดเผ็ดปลาดุกก็แซ่บอยู่ไหน
เออ พอดีมันโตบ่ว่างนะวันนี้ก็เลยให้เพิ่นกินก่อนกันเวลามันแบบ พอดีเขาเจ้ามันบ่ค่อยสุกแน่ก็เลยหา
คน
พ่อชิตาหิวข้าว หิวข้าว
ว่าเอ่ยเป็นกระเทยเทา
ยังให้กินบ่
น่ะ
ว่าแต่คนเลือก
เรื่องกินกับเราได
มากับเฮาตอนนี้
แท้ๆเลยได
บ่ได้กินข้าวจ้อยเพิ่นล่ะนี่
โอ้ยพอไปได้กินข้าวจนซอยมันแล้วนี่
ขอบคุณต้มหูจากแม่หน่อยนะคะ
ขอบคุณตุ้มหูจาก
แต่ว่าสิเล่าฟังให้
ใส่
แองจี้ใส่ตุ้มหูได้แม่ว่าสั่นปั๊มเงินน่ะ
ใส่เด้อ
เร็ว
บ่
ค่ะซื้อมาให้ดำดง
พักก่อนค่ะ
อุ้ยพี่เตยใส่มึงเดียวแม่แว่นตอกแว่นตา
เต้ยมันก็ไปใส่ใจแต่น้ำผมมันฟูๆอยู่น่ะ มันไปยิบแล้วยิบอีก อัน
อยากสั่งพยายามมัน
หันนะ
มันไปหยิบผมฟูนบอก
เออผมฟูของพี่ดำดง กำลังฮิตเลยโอ้กำลังเห็ดออกมาขายเต็ม
แม่หน่อย
เห็นแม่หน่อยซื้ออันนั้นนะที่เป็นพวงมาลัยสำเร็จนะ
แม่น
เมื่อยคักมักเมียเขา
เอา
อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องปล่อย
นี่แม่
มืออื่นเสาร์ได้อจ้าเมื่อยคักมักเมียเขาละกา อย่าลืมไปดันเพลงพอการใช่เด้อจ้า
เดี๋ยววันที่26
วันที่26จ้า
อ ภาชนะใดใจ
สิได้เบิ่งนางเอก
เล่าอันเล่าลองเมื่อยคักมักเมียเขาลองเมื่อยคักมักผัวเขา
เมื่อยค่ะเออแม่แมน
แก้กันเนาะ
เดี๋ยวหนูสิไปห้องเดี๋ยวหนูสิไปห้องแก่เพลงไอ้แม่เด้อเมื่อยคักมักผัวเขา
โอ้
แต่เริ่มเมื่อยคักแล้วตอนนี้
เมื่อยละล่ะย้อนคนลือว่าเอ่ยเป็นกระเทยเถา
อย่าว่าแต่คนลือก็ยิ่งว่าย่างไก่หมาหมากะเฮา
แต่ว่าตอนนี้ปวดขี้
นะปวดฉี่
ปวดฉี่อีกเลย
ปวดขี้รู้สึกว่าปวดขี้บ่อยนะ
มีเดือนเงินคนเต็มอยู่นะ
มันพะโล้เด้
หนูคิดว่าเราน่าจะ
เบิ่งอ้วนๆหน่อย
ไปจอดปั๊มให้อยู่หันทุกคน
เพิ่นหูเว้าแล้วเมื่อคืนที่เพิ่นบ่หูเว้าเพิ่นอยากมาหาเอื้อยอุ๋งอิ๋งแต่ว่าพอแต่พอไปบอกตื่นขึ้นมาหันทางนั้นทางนี้บอกพ่อไปนู่นพ่อไปไหนเอามาอะไรไปหาพี่อุ๋งอิ๋ง
การเขียนคิ้วเนี่ยมันบ่แม่นของมวนเด้มันเมื่อยๆเด้มันต้องเร่งจนว่าตาเหลือก
ว่าที่ตายนี่ตรงนี้เมนูเนี่ยเลยนี่ผู้สาด
น่ะบอกว่าพ่อแต่ว่าหิวข้าวเราจัดเมนูเลยเห็นบ่น่ะ
งานอีหยังมาอีกนะหัวหน้าทีมงานขี้กระตือ
บอกว่าอย่าว่าหิวกับเราแล้วสิสรรหาเมนู
ๆว่านะบ่จิต
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเสือให้บ่าวอีสานสามโต
X X
6 L
X
6 X
X X X L
เมื่อใดได้บ่าวอีสานว่าโอ้ยมันเฮ็ดยากกว่าหมู่ใด6 L แล้วว่า 6 X
เพื่อนสาวฉันมาปั่นกรามเนี่ยสวยฮะ
แองจี้ไปบ่รอด
รถแห่หรืออะไรนี่
วันนี้มาถึงเร็วครับ
ยังดูเป็นรถแห่
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เขามาเบิ่งทางช่องพ่อแม่องค์หญิงครับ
แล้วไปดูทีเลยหนู
ฮะ
บ้านปราสาทเบงครับมาแรงมาหอกันครับ บ้านปราสาทเบง
ได้ล่ะ
อำเภอสังขะโอ้อำเภอกาบเชิงบอกพี่กาบพอจิตายัง
พอสิได้เฮ็ดหยังกิน
กินน้ำแน่พ่อ
เออ ทำไมซาบูจัง
เอาจังแปลว่าอะไร
จัง
เอายังพอ
ชาบูจังแปลว่าอะไร
อ๋อ
ซาบูจังร้อน
เอา
ป้าวาน
จ้า
สติค่ะ
ไม่มีมีแต่สตังค์
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอสตั้งค์มาจะสั่ง
ขอให้พ่อพ่อแม่ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับ
สลึงไม่ต้องใช้หรอก อนุรักษ์ไว้
ครับสวัสดีครับ
มีใบรถหย่อนภา